สวัสดีครับ ผมแมน BizRunner นะครับ วันนี้ก็มาถึงตอนที่ ห้า ของ Runner Gadget นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าคู่นี้ครับ นี่ครับ Asics EvoRide นะครับ รองเท้าที่ผมเรียกว่าม้ามืด ยังไงล่ะครับ เป็นรองเท้าที่เพิ่มความเร็ว แต่ไม่เพิ่มความเจ็บครับ ในราคาแค่นี้ เดี๋ยวก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับ ดูเตเทิลก่อน ก็เข้าเรื่องนะครับ คือต้องบอกงี้ขอเกริ่นก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่รัก Asics มาก ไม่ใช่ว่ารักเพราะอะไร เพราะว่าเราจะเพื่อจะได้อะไร แต่ว่าชอบจริง เพราะรู้สึกว่า Asics เป็นรองเท้าที่มี เขาบอกไงนะ มันรองรับรองเท้าหรือรูปเท้าหลายแบบนะครับ แล้วก็การที่มีเจลหรือมีหน้ารองเท้าหน้ากว้าง หน้าพอดีรองเท้าเท้าแบน เป็นรองเท้าสูงอะไรเงี้ย มันมีรองรับหลายรูปทรงเท้า เหมาะสำหรับการวิ่งหลายรูปแบบ ผมเองก็มี Asics หลายคู่นะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่มีความคิดมีเทคโนโลยีข้างใน แต่สิ่งที่ยังรู้สึกยังคาใจอยู่ว่า เมื่อไหร่ Asics จะมีรองเท้าที่เขาเรียกว่า น้ำหนักเบา drop ต่ำ ยกสูง <laughs> โจทย์ยากไหม น้ำหนักเบา drop ต่ำ ยกสูงนะครับ คำว่า drop ต่ำหมายว่า เออ เนี่ยลองคู่นี้นะ ก็คือหลังเท้าสูงสมมติสมมติสัก ยี่สิบ เซน ข้างหน้า สิบ เซน เรียกว่า drop ต่างกันอยู่ที่ สิบ ธรรมดาถ้าเป็น เอ่อ Asics หลายคู่ อย่างเช่นไคโนคู่นี้เนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ มิล แล้วก็รองเท้าทั่วๆไป สิบ กับแปด สิบ กับแปด เนี่ยผมมีอยู่แค่นี้ แต่ถ้าเป็นสายที่ต่ำกว่า แปด ลงไปเนี่ย จะเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าบาง พอบางอย่างเช่น Asics Sky Sensor Tartar Seal ดี เอส Trainer หลายๆคู่นะที่แบบ เอ่อ หรือว่า Tartar Japan เนี่ย มันก็จะบางๆ ต้องใช้กำลังตัวเองเยอะเนาะ เราก็เห็นพวกสาย Nike อะไรที่มันมีหนาๆ แล้วก็ drop ต่ำ หรือว่า Hoka ก็มีนะ Carbon X เนี่ย แบบอยากได้อะ แล้ววันนี้ฝันที่เป็นจริง ก็เป็นจริงแหละ <laughs> ฝันที่อยากให้เป็นจริงก็เป็นจริงแหละในคู่นี้นะครับ ก็หลังได้เกิดมานะครับ คือว่าต้องบอกอย่างนี้ครับ รองเท้าคู่เนี่ย เริ่มต้นผมผิดหวังมากครับ Asics จะ ทำไมส่ง EvoRide ให้ผมอะ ทำไมไม่ส่ง GlideRide ให้ผมอะตระกูล Ride นะครับ เป็นตระกูลที่สายซิ่งเลยของ Asics ที่ ที่ทำออกมาเนาะเพราะว่าจะมี rolling นี่เนี่ยบอกเลยเทคนิคของเขาคือรุ่นนี้นะ จะมี rolling ตรงนี้ครับ ที่จะโค้งมากเลยสาย speed จะ คือเราวิ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับ คือว่า มันมี สาม รุ่นตระกูล Ride นะ ก็ได้มี MetaRide แล้วก็ GlideRide แล้วก็ evoride ซึ่ง evoride minimal ที่สุดเลยอะ่ะ คือมีโฟมชั้นเดียว ไม่มีเจล แต่ข้อดีคือน้ำหนักเบาสุดครับ อ่าไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่น ผมมารีวิวคู่นี้ รอจนกว่า Asics จะส่งคู่อื่นมาแล้วผมรีวิวคู่อื่นต่อ หรือว่าผมไปหาเอาเองเนาะ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นความรู้สึก เดี๋ยวรีวิวพื้นฐานก่อนเนาะ ข้างบนนะครับ เป็นคล้ายๆกับ เดี๋ยวผมพยายามให้เป็นรองเท้าเนาะ ข้างบนนะครับเป็น mesh ผ้าเป็นผ้านะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าสวย แต่ว่าพอเป็นสีขาวตัดสีทองเนาะ สีขาวก็เปื้อนง่าย ผมก็เปื้อนเรียบร้อยแล้ว เปื้อนเยอะเลย แล้วก็มีลายสีทองตรงนี้นะครับ เหมือนยางๆนิดนึง แล้วข้างๆเนี่ย จริงๆมันคือ midsole ที่เป็นชิ้นเดียวนะครับ ก็จะเป็น เอ่อ FlyteFoam Propel นะครับ FlyteFoam Propel จะนุ่มกว่า FlyteFoam เฉยๆ ก็รับตัว heel รับการกระแทกได้ดีนะครับ แล้วก็ ตัว outsole เนี่ยพิเศษใหม่เนาะ ธรรมดา AHAR นะครับ ก็จะเป็นแบบ AHAR Plus แต่อันเนี้ย จะเป็น AHAR แบบชื่อว่า Sponge Lightweight ก็บอกเป็นฟองน้ำเนาะอ่านในเว็บมันพยายามบอกเป็น ฟองน้ำ ซึ่งผมบอกว่า เหมือนไม่ชอบแรกๆ แต่กลายว่า เฮ้ย มันนิ่มอ่ะ มันนิ่มอ่ะ มันทำให้ คือผมเคยใส่รองเท้าที่มีความเป็น FlyteFoam อย่างเดียวนะ ปัญหาคือมันแข็ง แต่พอเจออย่างนี้แบบ มันพอดีอ่ะ หลายอย่างมากเลยอ่ะ ก็กลายว่าไอ้ความแข็งเนี่ยโอเค แล้วก็ เออแต่อย่างที่บอกมันก็ยังแข็งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะบรรยายความรู้สึกอีกทีก็ก็มีความแข็งอยู่ เพราะว่าความที่มันไม่มีเจล support เนอะ เวลาที่เรา ลงขาอะไรก็จะต้องใช้ ตัวแผ่น midsole นี่อย่างเดียวเป็นตัวรับนะครับ แล้วก็ตรง heel cup ตรงนี้ก็ เขาบอกว่าจะเป็นตัวล็อกขาทั้งหมดเลย สไตล์รองเท้า Asics จะพยายามมีตัวล็อกอันนี้ด้วย เพื่อให้เราแบบล็อกข้อเท้าให้ไม่เคลื่อนที่นะครับ และข้างในก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าไงนะ ก็เป็น insole เนาะ ที่อยู่ข้างในอย่างนี้ด้วย อ่า ถอดได้นะครับ ก็จะเขียนว่า EvoRide นะครับ อันนี้เนาะ ครับไปดู ก็ขออภัยที่มันอาจจะดำนิดนึงนะ เพราะว่าเบิร์นใช้งานจริงๆนะครับ ก็วิ่งประมาณสักสามสิบโลได้ละ ก็พอได้วิ่งสามสิบโล น่าประมาณสามสิบกว่าโลนะครับ ก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ ความรู้สึกนะครับ เป็นรองเท้าที่ผิดหวังครับ ว่าทำไม Asics ไม่ส่งรุ่นเจล GlideRide มาให้ ซึ่งผมอยากได้มากเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็บอกไว้ก่อนเผื่อจะส่งมาให้นะ แต่ แต่ครับ พอมาใช้จริงครับ ปรากฏว่า เหยียบพื้นครั้งแรก เหมือนกระด้างและเจ็บนะ เพราะมันไม่มีเจล แต่วิ่งไปวิ่งมา ไม่เจ็บ ไปได้เรื่อยๆ แล้วอยู่ดีก็เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น แบบเร่งความเร็วเร็วมากเลย เราตกใจเลยบอก เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วผมก็ไม่เข้าใจ อ๋อ มันเป็นเพราะ curve นี่มั้ง เป็นเพราะมันแข็งอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ปรากฏว่า เฮ้ย ความแข็งที่เกิดขึ้นน่ะ ที่ตรงเนี้ยที่มันไม่มีเจลอะ กับ rolling ตรงเนี้ย มันเพิ่มรอบความรอบขาผมหมดเลยอะ ธรรมดาผมได้วิ่งมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด จนถึงประมาณร้อย เต็มที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบบวกลบอะ ผมกลายว่าผมใส่คู่นี้ด้วยการวิ่งเหมือนเดิมอะ ผมวิ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถึง สองร้อย กว่า สองร้อย แบบไม่ถึงสิบนะ เร็วแบบไม่ตั้งใจเลยอะ แล้วแบบ อย่างที่บอกครับ การเพิ่มรอบการ เขาเรียกว่านะ เพิ่มความเร็วอะ โดยไม่เพิ่มรอบขา สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะกระแทกเท้ามันก็จะเจ็บใช่ปะ แต่พอเราเพิ่มรอบขาแล้ว ไอ้ความเจ็บมันพอดีกัน มันก็เลยแรง มันก็เลยเหมือนเดิม แต่รอบมันเร็วขึ้น แล้วไอ้ rolling ตรงเนี้ย พอมันไม่มีเจลมัน เขาเรียกว่าไงนะ เหมือนเวลาเราขับรถแล้วแบบ แล้วยางมันแข็งหน่อยอะ มันได้รอบ มันไม่นุ่ม มันไม่ชก มันพอดีพอดีอะ แล้วมันก็ไปปุ๊บ ไปปุ๊บ ไปปุ๊บ ตลอดเวลาเลยอะ มันกลายว่าพอได้รอบนะ วิ่งสนุกมาก วิ่งสนุกมาก ผมวิ่งเพลินเลยอะ คือพอเรามาเข้าใจบางอย่างก็คือว่า พอไอ้ ไอ้ rolling เนี่ย ผมบอกต่อไปนี้ผมจะแบบบูชาไอ้ชาบูไอ้นี้มากเลยเนี่ย ไอ้ rolling เนี่ยมันทำให้เราเวลาที่ผมเหยียบลงไปอ่ะ มันกลิ้งขาอย่างรวดเร็วมาก แต่ถ้าเราคิดดูนะ ถ้าเรากลิ้งแล้วมันนุ่มไปอ่ะ มันก็ดึงนะ แต่พอเรากลิ้งแล้วมันนุ่มพอดีพอดี แล้วมันไม่นุ่มมากไป ด้วยการที่มันเป็นใช้ FlyteFoam ตัวนี้ ซึ่งมันมีน้ำหนักเบาอ่ะ แล้วน้ำหนักรองเท้าคู่นี้ สองร้อยห้าสิบแปด กรัมนะ กลิ้งปุ๊บไปเลย กลิ้งปุ๊บไปเลย กลายเป็นว่าเท้าเราอ่ะ มันไปตามตลอด มันไม่หักมาก องศาไม่ไป เพราะว่าเราไม่ได้อยู่แช่นาน มันก็ไปตลอด ไปตลอด เท้าเราก็ไม่ล้าด้วย คือ เทคโนโลยีเขาเขาบอกว่ามันช่วยในการล็อกขาทำให้องศาการเอียงไม่เยอะ เดี๋ยวผมอยากเปิดให้ดูนะ แต่ผมเพิ่งจับได้ว่าการ rolling อ่ะ เดี๋ยวนะเอาให้ดูนะ นี่อันนี้ ผมเอา GlideRide มาให้ดู คือ GlideRide ก็ดูได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า อาจจะไม่รู้มีเสียงเปล่านะ แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ คือ ฟอร์มของเท้านี่นะครับ ตรงนี้ครับ ไอ้ลงขาเนี่ยผมไม่มีครับ GlideRide เนี่ยมันต้องมี เขาเรียกว่ามีเจล ถ้าพอสังเกตในนี้ครับ เขาจะบอกว่าเวลาลงเท้าด้วยรองเท้าคู่นี้มันจะกลิ้งเร็วมาก จนขามันไม่แบะออก เท้ามันไม่แบะออก มันไม่แบะออก สมมุติเราขันขาอย่างเงี้ย มันไปอย่างนี้เลยนะ มันจะไม่แบะออกอย่างนี้แล้วก็ถีบตัว มันจะไปอย่างนี้พร้อมกันเลย อ่า ปึ๊บ แล้วแรงส่งก็มหาศาล มันก็จะไปด้วยแบบหน้าเท้าตรงนี้กว้าง แล้วก็ดีดตัวไป คราวนี้ให้ดู FlyteFoam Propel นะ midsole คืออยากจะกลับมาสำหรับเพื่อนที่งงๆนิดนึงง่ายๆครับ คือพอเรา พอเราวิ่งได้รอบที่สั้นลงอ่ะ เขาเรียกว่ารอบเร็วขึ้นน่ะ เราก็จะยกขาแล้วเราไปเลยอย่างนี้ แต่ในขณะถ้าเราลากขาอยู่นาน มันก็จะฉีกไปเรื่อยองศาขึ้นใช่ปะ ลองคิดว่าถ้าเราวิ่งได้รอบ หนึ่งร้อยหกสิบ เราก็ได้วิ่งกว่าจะไปปึ๊บ ขาไปอย่างนี้นะ แต่เท้าเรายังรอดีดอยู่เลย แต่พอเราวิ่งด้วยรอบที่แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันไปพร้อมกัน เออ เห็นหน้าเท้าที่มันแบบไม่ถ่างกันเยอะปะ มันไม่ถ่างองศาดูตัวองศาตรงนี้นะ ถ้าวิ่งด้วยความเร็วช้า หนึ่งร้อยหกสิบ นะ คิดว่าเหมือนเราเดินมา หนึ่งร้อยหกสิบ ปึ๊บ เราองศาขนาดนี้ใช่ปะ แต่พอเราวิ่งด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ ไอ้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาเราไปอย่างนี้เลย เรารีบไป เราจะขยับ คือระยะเวลาระหว่างแต่ละก้าวมันจะน้อยลง แล้วยังไงอ่ะ พองอเท้าน้อยจะเป็นยังไง ก็เมื่อยน้อยครับ พอเมื่อยน้อยอ่ะ พอองศามัน มัน มันมาจากข้างหลังใช่ปะ มันถีบตัวไปเลยนะ เออ มันไปข้างหน้าอย่างเร็ว ในขณะที่พอมาจากข้างๆอีกข้างหนึ่งอ่ะ ไอ้พอเราแบบเราแบะไปอ่ะ แรงส่งเราไม่ถึง เรา เราเสียแรงครับ เสียแรงในการส่งไปตรงนั้น ก็เลยบอกว่า รองเท้าคู่เนี่ย มหัศจรรย์มาก มันเพิ่มความเร็วผมเฉยเลย เอาว่าผมวิ่งสบายๆ เพจห้าครึ่งสบายๆ แบบ ยี่สิบ โลเล่นๆ วันนั้นจะเฉลี่ยวันนั้นประมาณ ห้าจุดห้าเก้า เนี่ย แต่ว่าผมวิ่งหก หกครึ่งก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่เหลือประมาณห้า ห้าครึ่ง วิ่ง ยี่สิบ โล เมื่อ เมื่อวานเพิ่งวิ่ง คือตื่นเต้นมาก คือแบบ พอทำเสร็จแบบ เฮ้ย อยากรีบ รีบลงอะ แต่แบบ เออ เมื่อวานดึกแล้ว ก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวค่อยทำวันนี้ก็ได้ แล้วก็เลยบอกว่า ความมหัศจรรย์ของมันคือคู่นี้คือ คือตรงนี้แหละ คือความเร็ว แล้วก็ toe box ตรงนี้นะครับ ตอนแรกก็กังวลว่าเล็กนะ แต่ไปๆมามันใหญ่อะ เออ คือรองเท้าผมเรียกว่า คู่นี้เป็น speed ที่ผมมีเลยล่ะ แปลกมาก ที่ผมไม่คิดว่าจะได้จากคู่นี้ด้วยอ่ะ ผมคิดว่าเอามันเป็นเทรนเนอร์อะไรเล่นๆ แบบแค่ฝึกอะไรเงี้ย แต่กลายว่ารองเท้าเป็นรองเท้าคู่นี้จะเป็นรองเท้า speed ผม แต่ว่า ผมยังไม่เคยวิ่งเกิน ยี่สิบ กิโลนะ ว่ายิ่งเกิน ยี่สิบ กิโลจะแบบ เออ จะกินแรงไหม จะสะเทือนกันไปเปล่า เพราะว่าเกิน ยี่สิบ บางทีมันก็อยากได้รองเท้าที่มัน นุ่มนิดนึง GlideRide น่าจะเหมาะสม เพราะไม่มีเจลเนี่ย แต่ก็ไม่แน่ใจ เพราะ GlideRide ก็จะหนักกว่านิดนึง พอหนืดมันปุ๊บ speed มันดีแบบ เวลารองเท้าเราวิ่ง เราวิ่งเร็วนะ มันจะไม่ มันก็เหมือนเราขับรถอะ เวลารถเร็วๆ มันจะไม่นุ่มมาก โช้คต้องแข็งหน่อย โหลดต่ำ แต่ว่านี่สูงนิดนึง ซึ่งแบบ เป็นรองเท้าที่ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า สำหรับคนที่มองหารองเท้าความเร็วสูง ในต่างประเทศนะผมเคยเห็นนะ เขาบอกว่า เหมือน Nike Pegasus Turbo ถ้าเป็น Asics ถ้าใครเคยใช้ Nike Pegasus Turbo มาลองใช้คู่นี้ เขาว่าจะดีไม่แพ้กัน แต่ด้วยความเป็น Asics นะ หน้าเท้าแบบนี้นะ เหนือกว่า รอบเท้าสูงกว่า จัดกว่าเลย แล้วก็ บวกกับ อ่า ต้องเรียกว่าไงนะ คือ เขาบอกกว้างกว่า ผมว่าใครที่เจ็บปวด ผมได้ข่าวมาแต่ผมไม่เคยมีนะ ใส่ Nike Pegasus Turbo แล้วรู้สึกว่าแคบ มาลองคู่นี้ครับ อาจจะเปลี่ยนใจ ก็ สำหรับการ รีวิวรองเท้าคู่นี้นะครับ ผมบอกเลยว่า จะกลายเป็นรองเท้าที่ถูกใจผมคู่หนึ่ง ที่แบบก็เรียกว่าใช้ตลอดทุกการแข่งขัน ในระดับ เอ่อ อาจจะเป็น เอ่อ สิบ กิโลมินิ หรือเป็นฮาล์ฟ Marathon แต่ว่า full ยังไม่รู้เหมือนกัน วิ่งเยอะๆยังไม่เคยลองเกิน ยี่สิบ ก็เลยว่าขอไปลองก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟัง แล้วก็ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นรองเท้าที่เรียกว่า คุ้มค่าราคา สี่พันห้าร้อย บาทเองอะ แค่เนี้ย แต่คุณภาพขนาดเนี้ย ผมบอกเลยว่า ใครที่ ใช้รองเท้าแบบอยากได้ส้นหนาหน่อยแล้ว drop ต่ำๆหน่อยนะ ลองคู่นี้ครับ แต่ต้องบอกงี้ครับ พอใช้คู่นี้สิ่งที่รู้สึกได้เลยว่า คนที่ควรซื้อคนไม่ควรซื้อคืออะไร คนที่ควรซื้อคืออยากได้ความเร็ว เน้นความเร็ววิ่งต่ำกว่า pace หกลงไป แล้วก็ ชินกับการวิ่งรอบขารอบขาสูง หรือเราอยากจะวิ่งรอบขาสูงสำหรับคนที่ที่เคยวิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย ผมว่ารองเท้านี้ไม่น่าจะเหมาะกับคนที่วิ่งช้า เพราะว่า มันมันไม่ได้เหมาะให้ลง heel มันจะลงประมาณหน้าเท้าตลอด ลงหน้าไปทางหลังไปทางหลังเงี้ย ซึ่งถ้า วิ่ง หกถึงเจ็ด ขึ้นไป ยังไม่แนะนำมาก หรือประมาณหกครึ่ง หกครึ่งพอได้ แต่ถ้าเจ็ดขึ้นไปเลยเนี่ยนะ ผมว่าไม่ใช่รองเท้าที่ที่เหมาะ ผมว่าแต่ว่าสำหรับคนที่มีที่ใช้วิ่งเจ็ด แล้วอยากลองวิ่งเร็วขึ้นนะครับ evoride เป็นตัวเลือกครับ แล้ว ถ้าใคร มองหารองเท้าที่เขาเรียกว่าไงนะ ที่ อยากจะวิ่งได้ วิ่ง Marathon เนาะผมว่าที่ support ก็ลองไปลอง GlideRide ซึ่งมีเจลตรงกลาง ที่น้ำหนัก ก็ยังไม่สูงมากนักนะครับ ก็ในตระกูลนี้ก็จะมีอีกตระกูลนึงก็อีกอันหนึงก็เป็น MetaRide ซึ่งเป็นรุ่นท็อป เก้าพัน กว่าบาท ไม่เคยลองไม่กล้าคอมเมนต์ครับ เดี๋ยวรอ Asics ส่งมา วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดคอมเมนต์ถ้าไม่ชอบนะครับ เอ้ยไม่ใช่ กดอะไรถ้าไม่ชอบนะครับ กด Subscribe ด้วย สำหรับแบบ ให้กำลังใจนะครับ หวังว่าจะมีคลิปดีๆส่งมาให้เพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับ แล้วเร็วๆนี้ก็ teaser ไว้ก่อน ไคโน่ยี่สิบหกนะครับ สีเหลือง อันนี้เมืองไทยมีขายนะสีนี้ แล้วเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังนะครับ ผมบอกเลยว่าไคโน่ยี่สิบหกดีกว่ายี่สิบห้ามาก ยี่สิบห้าว่าดีแล้วยี่สิบหกดีกว่าอีกเยอะเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ